ข้อต่อไปก็คือ พุทธศาสนาเป็นศาสนา แห่งการมีนรกสวรรค์ ที่อายตนะ หมายความว่าก่อนพระพุทธเจ้าเกิดนะ มนุษย์ในอินเดียในที่นั้นนะที่ที่ที่เป็นที่แหล่งแห่งความรู้นะ เขาก็มีนรกสวรรค์พูดกันเหมือนกัน พูดไปตามแบบที่เขาสอนกันอยู่แต่ก่อนก่อนพระพุทธเจ้าว่านรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้า ในเมืองนรกมีการกระทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นในเมืองสวรรค์มีการกระทำอย่างนั้นอย่างนั้นพูดกันอยู่อย่างนั้น เป็นที่พอใจ เป็นที่ยอมรับ ของคนทุกคนแล้วก็ถือกันเป็นหลักอยู่อย่างนั้น มันก็รู้เท่านั้นน่ะ มันก็รู้แต่เพียงว่า ไม่ทำชั่วทำแต่ดีก็ได้ไปสวรรค์ ทำชั่วทำไม่ดีก็ได้ไปนรก แล้วก็ไม่มีอะไร เป็นเครื่องพิสูจน์แก่คนเหล่านั้น แต่ก็มีอำนาจมีอิทธิพลมากสำหรับให้คนทำความดีดีดีข้อนี้ดี แต่พอพระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้น ท่านก็เห็นไกลกว่านั้นเห็นลึกกว่านั้นแต่ท่านไม่ขัดคอคน คำนี้สำคัญมากนะ ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงช่วยจำไว้ ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ขัดคอคน พุทธบริษัททั้งหลายต้องไม่ขัดคอคน ใครชอบขัดคอคนชอบขัดแย้งแล้วคนนั้นไม่ใช่พุทธบริษัทศิษย์พระพุทธเจ้า ไม่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อย่าไปขัดคอมันให้มันว่าไปตามพอใจมันมันว่าไปมันว่าไป แต่พอถึงที่เราจะพูดเราก็พูดว่าฉันเห็นอย่างนี้ฉันรู้สึกอย่างนี้ ฉันรู้สึกอย่างนี้นี่จะว่ายังไงล่ะ ฉันไม่ได้ว่าของคุณผิด ฉันไม่ได้หาว่าคุณไม่รู้หรือคุณพูดผิดฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ฉันว่าฉันรู้อย่างนี้รู้สึกอย่างนี้เห็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยว่าเลยตรัสว่า นรกที่อายตนะฉันเห็นแล้วสวรรค์ที่อายตนะฉันเห็นแล้ว นี่คำตรัสมีสั้นๆเท่านั้นนะมายาทิฏฐา อาจอายตนิกาสักขาอายตนิกา นิรยาเนี่ย นรกที่อายตนะฉันเห็นแล้วนรกสวรรค์ที่อายตนะฉันเห็นแล้ว คือมันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอทำผิดมันร้อนเป็นไฟนรกไปอยู่ที่นั่น พอทำถูกมันก็เย็นสบายเป็นน้ำสวรรค์ไปอยู่ที่นั่น สวรรค์ก็อยู่ที่อายตนะที่ประพฤติถูกต้องไม่มีความร้อน ไม่มีความทุกข์ สวรรค์ก็อยู่ที่อายตนะเมื่อทำผิดมีความร้อนเป็นทุกข์ สวรรค์ก็อยู่ที่อายตนะนรกก็อยู่ที่อายตนะเมื่อทำผิดหรือทำถูก ส่วนของเดิมที่เขาว่ากันอยู่ใต้ดินบนบกพระพุทธเจ้าไม่ได้ถอนไม่ได้เพิกถอนไม่ได้บอกว่าผิด แล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้าจะต้องตรัสผสมโรงผสมโรงกันไปกับพวกเหล่านั้น เมื่อเขาเชื่ออย่างนั้นท่านไปแก้ไขเขาไม่ได้ท่านก็ว่าเอาที่ถ้าต้องการจะไปสวรรค์อย่างนั้นก็อย่าทำผิดทำชั่วอย่างนี้ หรือไม่ต้องการจะไปนรกอย่างนั้นก็อย่าทำอย่าทำชั่วอย่างนี้ ทำดีอย่างนี้ก็ไปสวรรค์อย่างที่ท่านต้องการ ทำผิดทำชั่วอย่างนี้ก็ไปนรกอย่างที่ท่านรู้จักอยู่ ก็ได้ อยู่ใต้ดินเป็นนรกอยู่บนฟ้าเป็นสวรรค์และถึงต่อตายแล้ว แต่ฉันจะบอกว่านรกสวรรค์อยู่ที่อายตนะที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้วันละกี่ครั้งกี่หนก็ได้ ทำผิดเป็นนรกทำถูกเป็นสวรรค์ จึงเรียกว่า เป็นศาสนาแห่งการระบุนรกสวรรค์ที่อายตนะ ผิดจากที่เขายึดมั่นถือมั่นกันมาแต่ก่อนว่าอยู่ใต้ดินบ้างบนฟ้าบ้างเลยถึงกันต่อตายแล้วนู่น นั่นก็ทีเดียวเท่านั้นนู่น นรกสวรรค์อยู่ที่อายตนะผิดถูกผิดถูกได้วันละหลายหลายครั้งจะตกนรกวันละกี่ครั้งก็ได้จะขึ้นสวรรค์วันละกี่ครั้งก็ได้ มันทำผิดหรือทำถูกอยู่ที่อายตนะ ให้มันคล้ายกับเปลี่ยนศักราชกันใหม่ ศักราชที่มีนรกสวรรค์อย่างโน้นอย่างนู้น มาเป็นมาอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ขัดคอคนท่านไม่ใช้คำพูดว่าของฉันถูกของแกผิด ของแกผิดใช้ไม่ได้อย่างนี้ไม่มีจะไม่มีคำพูดอย่างนี้สำหรับพระพุทธเจ้า มีแต่จะบอกว่าในหมู่คณะนี้ในอริยสงฆ์ในคณะอริยวินัยอริยสงฆ์นี่ว่าอย่างนี้พูดว่าอย่างนี้ มันก็ไม่ต้องขัดแย้งมันก็ไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทไม่ต้องไปด่าทอกัน จึงไม่มีเหตุอันตรายเกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้า ไม่เคยว่าไม่เคยตะแกผิดฉันถูก มีแต่บอกว่าฉันเห็นแล้ว และ ฉันถือกันอย่างนี้ถือกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าต้องแก้ผิด เพียงแต่ว่าในหมู่คณะนี้ถือกันอย่างนี้ ถ้าแกจะเอาก็เอาแกไม่เอาก็ไม่เอาแต่ในคณะนี้ในหมู่นี้ ในหมู่อริยสงฆ์นี่ถือกันอย่างนี้ เนี่ยเรื่องนรกสวรรค์ก็ถือกันอยู่ก่อนอยู่ใต้ดินบนฟ้า แต่พระเจ้าบอกว่าให้ดูที่อายตนะ เป็นนรกก็ได้เป็นสวรรค์ก็ได้ ตามกฎอิทัปปัจจยตา ปรุงกันมาเป็นนรกก็เป็นอยู่ที่นี่ ถูกต้องขึ้นมาก็ไม่เป็นนรกเป็นสวรรค์เป็นที่พอใจก็อยู่ที่นี่ นี่ก็ควรจะรู้ไว้ว่าสามารถที่จะ ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจวิตกกังวลอะไร เกี่ยวกับนรกเกี่ยวกับสวรรค์ ก็สามารถจะจัดเอาได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้